อยู่ตั้งนานนึกว่าหายแล้ว
เป็นพระเลยไอ้ไอ้ไอ้น้ำบอก
ค่ะ
เอาเอาตั้งใจ
มาอย่างนี้เชิญครับ
ลืมบอกไปเอ๊ะอย่างน้อย
อ่าโอเคเข้าใจครับ
ไกล่เกลี่ยไกล่เกลี่ยปราบปราม
โทรก็หนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช่ค่ะ เราลบแอปให้นะคะ
ร้อยสิบห้าบาทเหรอหรือหรือเท่าไหร่ ท่านผู้ว่าเขียนสโลแกนติดใต้ดีไม่ดีอยู่ละแวกบ้านใกล้ๆกันนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังเป็นน่าจะเป็นคนในพื้นที่มากกว่า น้องเขาเอาเบอร์รักไว้ที่น้องเขานะแล้วอ่าขอนางแบบหน่อยจ้า
ต้องดึงข้อมูลจากไทยดี
ผมว่าเขาต้องมีมาตรการได้เห็นด้วยนะ ว่ามันต้องอะไรนะไอ้ไอ้
ที่นี่ยังไม่เคยเจอที่ชลบุรี